ติดแผ่นสไตโรโฟมเข้าด้วยกัน พนักพิงแล้วก็ที่พักแขนจะทำจาก Pop It แล้วก็ใส่เบาะที่ทำจาก Pop It แบบนี้ผ่อนคลายชะมัดเลย เฮ้ยเบื่อจังเลยนะ ใช่ ไงสาวๆอยากจะเล่นอะไรแก้เบื่อมั้
แล้วจะให้ทำอะไรกับไอ้ตรงนี้
ก็ใครที่เล่นเกม Pop It ได้ก่อนคนนั้นก็ชนะไง แล้วพร้อมมั้
ใช่ <laughs> ตลกจังเลย
หยุดและสาวผมน้ำตาลชนะไป
เย้ ฉันไม่สนสักหน่อย
และรางวัลสำหรับผู้ชนะ Pop It เก้าอี้
หอ
ยินดีด้วยนะ
นี่เพื่อนจ๋าขึ้นมาสิขึ้นก็ได้ถ้าเลี้ยงน้ำแล้วก็นะใช่เพื่อนก็ต้องแบ่งปันกันนะสิ <laughs> ร่างตู้เก็บเสื้อผ้าลงไปในกระดาษแข็ง จากนั้นก็ทำลิ้นชักเข้าไปเลย ตู้สุดโมเดิร์นเนี่ยไม่ว่าจะวางตรงไหนก็ดูสวย ลูกจ๊ะเดี๋ยวแม่จะไปทำข้าวเที่ยงให้นะอันนี้วาดรูปไปก่อนโอเค ได้ฮะแม่ <laughs> โอ้โหสีแท่งเบ้อเร่อเลยวาดรูปรถเล่นดีกว่าว้าว เบื่อจังเลย ว้าวลิ้นชักตู้เสื้อผ้านี่นะ งั้นก็วาดรูปดีกว่า
Well เป็นไงจ๊ะ
คือผมวาดรูปแล้วฮะ
<gasps> ไม่นะเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงนะในฐานะแม่ก็ไม่ควรโกรธลูกแบบนั้นสิฉันเองจะต้องออเดอร์ตู้ลิ้นชักที่มันเหมาะกับลูกเรา
แม่ฮะผมว่าตรงไหน
ก็ว่าทั้งหมดเลยแหละจ้ะ
เจ๋งหนังสือระบายสีใหญ่จังเลยฮะแม่
ชอบใช่ไหมจ๊ะ
และหลอดไฟพลาสติกเก่าแบบนี้จะกลายเป็นตู้ปลา ใส่หินสีลงไปเลย อ๋อสไลม์สีฟ้าน่ารัก ใส่ลงไปให้เหมือนน้ำ ดูปลาสิน่ารักจังเลย เด็กๆมาเที่ยวที่ร้านขายสัตว์หายเยอะสิสัตว์เยอะเลยอ๋อ
มันเรียกว่างูนะจ๊ะ
นั่นอะไ
นกแก้วไงจ๊ะ
อ๋อ ดูสิปลาเยอะเลย
นี่คือปลาหลากหลายชนิดเลยนะจ๊ะ
แล้วนี่มันเหรออะไรอ่ะ
อันนี้ปลาซอมบี้มันว่ายน้ำในสไลม์เนี่ยลองจับดูสิจ๊ะ
ว้าวฟินสุดๆเลยอ่ะ ฉันก็ด้วย
เด็กๆทุกคนได้สไลม์ไปหมดเลย เอาล่ะเอาคืนไว้ในอ่างปลาที่เดิมนะ ชอบไหมจ๊ะทุกคน ว้าวมี Pop It เยอะเลยอะเอ๊ะเราจะมาประดิษฐ์อะไรกันนะงั้นทำสนามเด็กเล่นในร่มดีกว่า ไซส์เนี้ยเจ๋งเลย ติดผนังแล้วเรียบร้อย แล้วก็ติดหลังคาลงไป ดูสิกดแบบนี้แล้วสนุกจัง <laughs> คุณแม่มาส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาล ลูกจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจะไม่ต้องกลัวนะ
มามีหนูไม่อยากไปอ่ะ
มาสิจ๊ะมา เดี๋ยวก็จะได้เล่นของเล่นทั้งวันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีเธอดูเตี้ยจังเลยนี่เธอมาทักเพื่อนแบบนี้ไม่ดีหรอกมั้งอยากจะเล่นด้วยกันไหมอ่ะ อุบาทชะมัดเลย
อันนี้จ้ะลองกด Pop It ดูนะ
เย้ นั่นอะไร เธอไม่เห็นเหรอมันคือ Magic Room ไงโอ้เจ๋งงั้นก็กระโดดไปมาแบบนี้ได้เลยเจ๋ง มามีคะหนูอยากจะกลับมาวันพรุ่งนี้หนูวาดรูปได้อุบาทแต่ว่าหนูน่ะกระโดดใน Pop It ได้เก่งนะคะ
ทำเสื่อโยคะจากกระดาษโฟม ตีตารางแบบนี้ หยอดกาวร้อนแล้วก็ระบายสี ลองม้วนดูนะมันก็จะเป็นเสื่อโยคะแล้วล่ะ พอดีนะนั่งทำงานมาทั้งวัน นั่งนานแบบนี้ก้นชาไปหมดเลย โอ้ยปวดเนื้อปวดตัว ไปโรงยิมดีกว่า ดีนะที่จองคลาสโยคะเอาไว้ไงจ๊ะสาวๆ อ๋อเธอเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหมคือต้องเริ่มจากอะไรอ่ะเอาเสื่อเลย ฉันว่าเลือกเสื่อที่มี Pop It ดีกว่านะ อ๋อใช่ฉันชอบมาก อ๋อคุณคอดีนเดี๋ยวให้ฉันช่วยนะ เอาล่ะจัดท่าแบบนี้ใช่เลยค่ะ ว้าวขนาดยืดขาท่ายากแบบนี้ฉันก็ทำได้อะดีมากเลยแต่ว่าเสื่อนี่มันสุดยอดจริงๆอะ ทาสีไม้ให้เป็นสีทอง แล้วก็ทำผ้าม่านใสๆจากแผ่นโฟม แล้วก็ร้อยห่วงเข้าไป ติดใบไม้ แล้วก็ติด Pop It ลงไปดูสิน่ารักจุงผูกเชือกด้วยริบบิ้นเสร็จแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่นะ เฮ้ยยังไม่ได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่เลย ฉันจะต้องตกแต่งบ้านให้สวยก่อน Yes ผ้าม่านอันใหม่งานก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ทำพายดีกว่านะ ทีนี้ก็เอาเข้าอบเลย ดื่มชาระหว่างรอ <laughs> ผ้าม่านเนี่ยกดมันจริงๆเลย เอ๊ะเหมือนอะไรจะไหม ผายฉัน โธ่ไม่หมดเลย <laughs> ฉันเสียใจ นี่ลองกดอันนี้ดูนะ มาแปลงโฉมให้กับ sneaker อันนี้กัน ทาให้เป็นสีขาว แล้วก็ทาไล่ระดับสี เชือกก็ต้องทำให้เป็นสีเดียวกันนะถึงเวลาลองใส่แล้ว จะใส่รองเท้าอะไรดีนะเอ้ยเสื้อผ้านี้ก็เก่าไปหมดแล้วฉันเป็น fashionista เชียวนะ โอเคใส่ชุดนี้ก็แล้วกัน แต่ว่าจะใส่รองเท้าอะไรอ่ะงั้นก็สั่งซื้ออะไรเลย สวัสดีครับไม่ขอมาส่งฮะโอ้ ว้าวรองเท้านี่สวยจังเลยอ่ะงั้นลองใส่หน่อยดีกว่า yes <laughs> ฉันชอบจังเลย อันเนี้ยกำลังเป็นเทรนด์เลยนะเนี่ย อ๋อเจ้าเหมียวน้อยชอบ Pop It ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ตัดออกให้เป็นสายสร้อยคอของน้องแมวแล้วก็ทำถ้วยอาหารกับน้ำจาก Pop It บ้านที่ทำมาจากกระดาษโฟมแบบนี้น่ารักมาก อ๋ออันเนี้ยเอาไว้ลับเล็บไงติดปอมปอมเข้าไปหน่อย ดูสิน้องเหมียวนี่ดูจะชอบมากเลยนะ ใส่บันไดซะหน่อย แล้วก็โรยด้วยทราย แล้วของของน้องแมวก็ครบแล้ว คุณยายเนี่ยวันนี้มาเยี่ยมหลาน เฮ้ยเด็กสมัยนี้ นี่มันอะไรอ่ะ แมวน้อยอย่าสิอย่าไปลับเล็บที่โซฟาสิจ๊ะโอ้ บ้านนี่มันเก่าจริงๆเลยนะโอ้ฉันรู้แล้วฮัลโหลไงจ๊ะกลับบ้านมาเร็ว คือทำบ้านแมวจาก Pop It ได้ไหมจ๊ะ
อือหือ
โหคุณยายไอเดียแจ่มมากเลยน้องแมวก็ชอบสุดๆไปเลย
เงาชอบจังเลยโอ้โหมีของกินแล้วก็ใส่ครับเลยนะเนี่ย
ทุกคนมีความสุขจังเลย <laughs> ทำหน้าสุดนุ่มนิ่มฟูฟ่องจากปอมปอม แล้วก็ใส่อันที่สองเป็นตัว แล้วก็ติดหางและเท้าจากลวดกำมะหยี่
มามีคะมามี แม่คะหนูอยากจะได้ของเล่นใหม่
แต่แม่น่ะมีไอเดียที่ดีกว่านั้น งั้นเรามาทำด้วยกันดีกว่า
ทำได้ด้วยเหรอคะ
อยากจะได้แมวสีอะไรจ๊ะ สีเทาหรือว่าสีส้มดี
เอาสีเทาเดี๋ยวหนูเอาของมาให้นะ
และทั้งสองคนก็ทำสำเร็จ
เย้ อันเนี้ยเป็นของเล่นโปรดเลย ไงเธอเรียกฉันมามีอะไร ทอรี่ฉันมีอะไรมาอวดอ๋อหอแมวอยากจะได้จังเลยอ่ะคือฉันขอยืมไปนอนกอดด้วยสักวันได้ป่ะ ไม่ แต่ว่าเราเอามาเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยกันได้นะ มาสไลเดอร์ด้วยกันเลย
และทั้งสามก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป <laughs>